จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะหลอกขายหน้ากากแต่ไม่มีของโดนข้อหาหนักเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พลตำรวจตรีณัฐศักดิ์ เชาวนาศัยพร้อมพันตำรวจเอกธวัช ปิ่นประยงค์ร่วมแถลงผลการจับกุมนายวัชรพงษ์หรือโหน่งโยกาศอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีตามหมายจับศาลอาญาที่ สามหนึ่งเก้าทับสองห้าหกสาม ลงวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยนำข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบร่วมกันประกอบธุรกิจดำเนินการใดๆโดยจงใจที่จะให้ราคาต่ำเกินสมควรหรือสูงเกินสมควรและร่วมกันฟอกเงินโดยสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ที่หน้าอาคารคอนโดลุมพินีสวีทถนนเพชรบุรีแขวงมักกะสันเขตราชเทวีกรุงเทพพลตำรวจตรีณัฐศักดิ์ได้กล่าวว่าสืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคได้เข้าจับกุมตัวนายวัชรวิทย์สุภาสิทธิ์ผู้ต้องหาที่ได้หลอกเหยื่อให้โอนเงินเพื่อซื้อหน้ากากอนามัยแต่ไม่มีการส่งของให้กับลูกค้าก่อนที่จะได้ปิดเฟซบุ๊กหลบหนีไปซึ่งได้เงินไปจากผู้หลงเชื่อเป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่ตำรวจปคบ ก็ได้สืบสวนและขยายผลจนทราบว่านายวัชรพงศ์ผู้ต้องหารายนี้ เป็นผู้เปิดเฟซบุ๊กชื่อแมสหน้ากากอนามัยราคาโรงงานปีกส่งและอีกหลายเพจด้วยกันเพื่อใช้ในการหลอกลวงขายหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนโดยที่เจ้าตัวเองก็ไม่ได้มีหน้ากากอนามัยโดยผู้ต้องหาอาศัยช่วงกระแสความต้องการหน้ากากอนามัยของประชาชนและนำมากำหนดราคาขายให้ในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดคือกล่องละห้าสิบชิ้นราคาห้าร้อยห้าสิบบาทและตั้งข้อจำกัดให้แต่ละคนสามารถซื้อได้ไม่เกินหกกล่องจึงนำมาเป็นจุดขายสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเหยื่อหลังจากที่เปิดเพจมาได้เพียงสองวันก็มีผู้เสียหายประมาณสองร้อยคนที่หลงเชื่อและก็ได้โอนเงินเข้าบัญชีนายวัชรวิทย์ก่อนที่จะพบว่ามีเส้นทางธุรกรรมที่เชื่อมโยงไปถึงนายวัชรพงษ์ด้วยต่อมาพนักงานสอบสวนก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออำนาจศาลอาญาออกหมายจับนายวัชรพงษ์ และเข้าจับกุมตัวได้ในที่สุดจากการตรวจสอบประวัติก็พบว่าผู้ต้องหานั้นมีหมายจับติดตัวอยู่สี่หมายจับด้วยกันโดยมีหมายจับศาลแขวงลำปางในข้อหาฉ้อโกง หมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ข้อหาร่วมกันฉ้อโกงและนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์และยังมีหมายจับแขวงธนบุรีข้อหายักยอกทั้งนี้หากผู้ใดพบการกักตุนหรือการจำหน่ายหน้ากากอนามัยที่เกินราคาและมีความประสงค์ที่จะร้องเรียนและแจ้งเบาะแสอื่นๆก็สามารถที่จะแจ้งได้ที่สายด่วนบกปคบ หนึ่งหนึ่งสามห้า ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ